สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาขับแมคโครกันนะครับ <laughs> วันแรกของงานขับแมคโครนะครับ ว่าจะเป็นยังไง หลายๆคนอาจจะรู้จักนะครับแมคโครแต่สำหรับผมก็รู้จักเหมือนกันนะครับ แต่ก็เพิ่งเคยขับวันนี้แหละ ดูสิว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเยี่ยมสักแค่ไหน นี่สิครับ การที่เราจะควบคุมมันได้เรารู้จักต้องต้องรู้จัก control นะครับ control ควบคุมของมัน โอ้โห เยี่ยมมาก
นี่คืองาน
ดูให้ดีๆนะครับ ใครที่อยากจะเป็นโชเฟอร์แมคโคร
นี่คืองานปรับหน้าดิน แต่ว่ามันปรับไม่ละเอียดนะ เพราะว่าดินมันเป็นดินดินเปื้อนนะ ไม่ใช่ดินธรรมชาตินะ
เป็นดินที่เราขุดออกมาแล้วก็มาปรับให้มันสม่ำเสมอนะครับ เรากำลังจะสร้างฐานสถานีรถไฟลาวจีนนะครับ สถานที่แห่งนี้